นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเลียน ไอ้หนุ่มมัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เจียเซเฮ้ย บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่น้ำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยเขาก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้าน้ำเขาปานพระเอกหนังจีน ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว เขาก็มันสิวันซ่อนล่ะวะเขากับปลาถีบตัวบาทนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาทนี่สบายข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้ว